สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะประจำปักหลังและ นะมาปักหลังค่ะขอไพ่พลังงานของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ไพ่พลังงานของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนPage of Wands ริ รัก ริรัก อาจจะเป็นภาวะที่คุณจดจ้องกับความสัมพันธ์นี้อยู่ ว่ามันจะยังไงต่อ มันจะเป็นแบบไหนต่อ จะเอายังไงดี นะคะพลังงานของเด็กถือไม้เท้าเป็นพลังงานของความสภาวะของการกระตือรือร้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณมีความคิดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องความรักก็แบบมันไปทิศทางไหนหรือถ้าคุณทุกข์อยู่คุณก็มีเกณฑ์ที่ว่าคุณคิดจะหาทางออกมันให้ได้ แต่มันเป็นแค่เด็กถือไม้เท้าไงเป็นแค่ความเป็นแค่สถานการณ์ของการหาคำตอบหาทางออกของมันในทิศทางที่แค่เริ่มต้นเท่านั้น คุณเจออะไรกันมาบ้างชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ สองเหรียญจะเลิกก็ไม่เลิกนะคะภาวะคบซ้อนนะคะ ไม่ระหองระแหง นะคะจะเลิกก็เลิกไม่ได้นะคะยังคุยยังมีการคุยกันยังมีการสื่อสารกันกับเขา นะคะ แปลว่าของแฟนเก่าก็ได้นะ เขาไม่กลับมาคบแต่เขายังไม่เลิกที่จะติดต่อกับคุณ ไม่ได้จะกลับมาคบแต่ไม่เลิกที่จะติดต่อกับคุณแถมยังมีคนอื่นไปแล้วด้วย นะคะหรือบางคนเขามีครอบครัวอยู่แล้วในกรณีบางคนแต่เขาก็ยังกักคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์นี้นะคะในทุกๆครั้งเวลามีปัญหาคุณก็ใจอ่อนเวลาเขามาเล่าเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรต่างๆเขาคุณก็ใจอ่อนคุณมีเกณฑ์ที่ห่างกันในช่วงนี้ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ คุณมีเรื่องของปัญหาการทางไกลบางคนอยู่ไกลกันนะคะบางคนอยู่ไกลกันภาวะรักซ้อนนะคะอันนี้กรณีหนึ่งแล้วก็สี่ไม้เท้าเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้เกี่ยวข้องกับ พี่ญาติเพื่อนฝูงสังคมญาติพี่น้องนะคะเป็นปัญหาเป็นประเด็น นะคะ มิถุนในช่วงนี้มันมีเกณฑ์อยู่เรื่องนึงก็คือว่า ไอสถานการณ์ที่ดึงดึงลังๆกันเอาไว้เนี่ย คุณคิดว่าเขาจะดึงรั้งคุณไปด้วยของเรื่องผลประโยชน์ไหม เรื่องของเงินหรือว่าเรื่องของเซ็กส์หรือเปล่านะคะ เรื่องของเซ็กส์หรือเปล่าคุณอยู่ในภาวะกังวลในตอนนี้ด้วยนะคะ แต่บางคนมิถุนคุณกลับได้ อ่ะเขาอาจจะเข้ามา support คุณ นะ ได้แบบเขาเข้ามา support คุณ นะคะแต่ว่าคุณก็ต้องเสียอะไรบางอย่างไป นะคะคุณก็เลย งงๆกับความสัมพันธ์นี้ว่าจะเอายังไงต่อตัวคุณเองเหมือนพยายามจะเดินออกมา แต่ออกมาไม่ได้สักทีอ่ะ เขาคิดยังไงกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน King of Cups 7เนี่ยนะ7ดาบเห็นปะ เหมือนเขารู้ทั้งรู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ถูกต้องหรอกแต่เขาพอใจที่อยู่กับมัน เขาพอใจที่จะมีมันเขาพยายามแบบว่า จัดการความสัมพันธ์นี้ให้มันอยู่ให้ได้ เขาพยายาม balance มันตลอดเขาพยายามจัดการมันตลอด เขาพอใจกับการที่จะอยู่มันแบบนี้ในความสัมพันธ์แบบนี้ตรงนี้นะคะมิถุนนะ ถ้าคุณเป็นโจทย์แล้วไปทำเขาอ่ะคนคนนี้ก็รู้ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ยังไงแต่เขาก็ยังอยากจะอยู่อ่ะแต่ถ้าคุณโดนทำโดนกระทำ คนคนนี้พอใจกับการที่อยู่ตรงนี้กับการที่จะมีคุณเนี่ยต่อไป นะคะ คุณเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นความสุขในชีวิตของเขาในช่วงนี้ในตอนนี้นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อ ว่า แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคืออะไรจ๊ะ The Devil ค่ะ บางท่านคุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกร The Star บางท่านคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ สองไม่ถอย คุณอยู่ในภาวะที่โดนดึงเอาไว้โดยที่ตัวคุณก็ไม่รู้เหมือนกันอ้าวโดนของหรือเปล่าอ้าวเวทมนต์อะไรบางอย่างหรือเปล่าแต่อย่าให้มองเรื่องนั้นแล้วกันนะคะหมอไม่ได้อยากจะให้ไปมองในเรื่องนั้นให้มองไปที่ว่าบางทีเราเป็นภาวะที่เหมือนเราอ่ะอยากหาคำตอบกับใครคนคนหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่ามันยังหาได้ไม่สุดมันเลยทำให้เราออกจากความสัมพันธ์นั้นไม่ได้ เนี่ยแล้วคุณยังจะโดนดึงรั้งเอาไว้อยู่ด้วย นะคะ ไม่ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลยังไงเขาจะดึงคุณเอาไว้อยู่ในความสัมพันธ์นี้คุณเองเป็นคุณเองที่จะต้องเหนื่อยกับมัน นะคะบางคนคบกับคนที่อายุน้อยกว่ามากๆก็ได้นะเนี่ยชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะความสัมพันธ์นี้ยังไม่มีเกณฑ์อะไรที่มองได้ว่ามันจะจริงจัง นะคะคือคุณในเรื่องของสถานการณ์เขาต้องการคุณยังอยู่ตรงนี้แต่ถ้าในเรื่องของสถานะยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้อะไรที่ชัดเจนได้แน่ได้เลยอะนะคะ ถ้าเป็นปัญหาในเรื่องของคนที่เป็นครอบครัวแล้วมีประเด็นเกิดขึ้นว่าคุณจับได้แล้วมีภาวะลักซ้อนขึ้นมาบอกเลยว่าคนคนนี้ก็ยังไม่ปล่อยคุณด้วยเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอะไรบางอย่างที่ต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันแล้วอีกกรณีคือเรื่องของบุตรนะคะเขาเองยังจะกลับมาวนเวียนคอยดูแลคุณอยู่ แต่ยังจะไม่ชัดเจนเคลียร์อะไรต่างๆให้กับคุณ นะคะอาจจะมีอารมณ์มีภาวะ พูดจารุนแรงใส่คุณด้วยอันนี้ในกรณีบางท่านบางคนนะ ยังเหนื่อยอยู่อ่ะ สิบดาบนะ มีเหตุการณ์ค่ะเดี๋ยวจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ตัวคุณกับเขา นะคะ จะมีปัญหากัน แล้วเขาจะรีบกลับมาเคลียร์ให้ เขาจะรีบกลับมาเคลียร์ให้คุณ ไม่ว่าจะเคลียร์แบบมาเป็นตัวเป็นๆหรือว่าเคลียร์ทางโซเชียลมีเดียคือจะรีบกลับมาแบบ เคลียร์อย่างเร็วเคลียร์ให้เลยเคลียร์ให้ชัดเลย นะคะ คือเคลียร์ ให้ชัดเจนให้ตรงประเด็น เพื่อไม่ให้คุณ โกรธเคือง หรือบางคนใช้เงินในการเคลียร์ถ้าตัวมาไม่ได้ใช้เงินเคลียร์เลย โอเคประมาณนี้การเงินของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนการงานก่อนสิการงานของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนจ้ะ Strength ค่ะ คุณได้แต่งานยากๆชีวิตเนี้ย ไม่ใช่ทั้งชีวิตหรอกในช่วงชะตาตอนเนี้ย ได้แต่งานยากๆจ้า แล้วก็ช่วงนี้ขัดแย้งไปหมดเรื่องคำพูดอะไรต่างๆในที่ทำงานสังคมนะคะคุณต้องตัดสินใจอย่างมากในหลายๆเรื่องเกี่ยวกับการทำงานตรงนี้นะคะบางท่านมิถุนคุณมีเกณฑ์ที่ต้องตัดสินใจ เกี่ยวกับ งานของคุณ งานใหม่ หรืองานที่จะเข้ามาคุณมีเกณฑ์ต้องตัดสินใจอยู่ว่าจะอยู่ต่อหรือไปดีด้วยนะคะ ในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน Strength เนี่ยไม่ง่ายหรอกกับการที่คุณมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ ต้องรวบรวมความกล้าในการที่จะต้องตัดสินใจ นะคะ ไพ่ออกมา3ดาบถ้าใครมีหุ้นส่วนมีเกณฑ์ที่มีปากเสียง คุณจะต้องตัดสินใจเพื่อจะตัดหุ้นส่วนออกไปใช่ไหมเนี่ยอันนี้ในกรณีบางท่านบางคนชาวราศี มิถุนลัคนามิถุน แต่ถามว่าตัดออกไปแล้วมันดีไหมมันก็สบายใจนะสบายใจในระดับหนึ่งแต่งานของคุณมันจะเป็นยังไง บอกเลยว่า ก็หัวเดียวกระเทียมลีบก็เหนื่อยอยู่นะคะไม่ง่ายแต่คุณมีเหตุที่ต้องตัดเขาไป ถ้าคุณเป็นบอสทำงานบริษัทใหญ่ๆหรือเป็นหัวหน้าเป็น project manager แล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องตัดสินใจทำอะไรเกี่ยวกับลูกน้องของคุณ ใช่ไหม ตัดไปเพื่อให้ได้พบกับทางใหม่ที่ดีเป็นการ clearing สถานการณ์นะคะ ส่วนงานโดยทั่วไป คุณจะมีปัญหาในเรื่องการตัดสินใจถ้างานโดยทั่วไปแค่นั้นเองนะ มาดูการเงินของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน มีแผนที่อยากเก็บเงินมากเลยใช่ไหมช่วงนี้เก็บเงินไม่ค่อยได้เงินก็แอบรั่วไหลอยู่บ้าง นะคะ มีเกณฑ์เงินหายเหมือนกันนะเนี่ย เงินหายไปไหนไม่ได้ทราบสาเหตุเอาหายไปไหนแล้วอ่ะ หายไปไหนแล้วอ่ะไปไหนแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะThe Hermit แล้วก็8เหรียญ คุณยังมีเงินเข้ามาอยู่อ่ะ แต่คุณมีเกณฑ์ที่จะเงินหายอ่ะ เงินหายไปโดยแบบเหตุผลด้วยแบบโดยเหตุผลที่แบบไม่มีเหตุผลหาเหตุผลไม่ได้อ่ะบางทีเป็นเงินหายแบบอาจจะหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะกระเป๋าตังค์อาจจะหายอะไรอย่างเงี้ยได้แต่อีกกรณีนึงคือ ไปเดินช้อปปิ้งเนี่ยแหละใช้อยู่ดีๆมาคิดตังค์อ้าวหายไปไหนอันนั้นก็ไม่ได้ซื้ออันนี้ก็ไม่ได้ซื้ออ้าวซื้อแค่นี้หายไปไหนอย่างนี้ก็เป็นได้ นะคะ ให้แนะนำเรื่องการเก็บตัวด้วยช่วงนี้ อาจจะเป็นเพิ่มภาวะภาษีสังคมในช่วงนี้เยอะนิดนึง ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคุณก็รู้สึกว่าอ๋อเงินหายไปไหนวะเนี่ย <laughs> นะคะ แต่ก็ยังมีเงินอยู่แหละ ยังหาเงินได้ ยังหาเงินได้คุณสามารถหาเงินได้จากทักษะฝีมือของคุณที่มีอยู่ หาเงินได้จากสิ่งเหล่านี้มันจะมีเงินเข้ามาเล็กๆน้อยๆช่วยเหลือคุณจากงานประจำจากเงินประจำที่คุณมีอยู่นะคะ อ่ะต่อกันที่ คนโสดชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน อาจจะมีคนเข้ามาอ่อยคุณในช่วงนี้ มีคนเข้ามาอ่อยๆมาอะไรคุณในช่วงนี้แต่คุณเป็นสี่ถ้วยอ่ะ คุณไม่ได้ชอบเขาเท่าไหร่เนาะ คุณจะไม่ได้ชอบเขาเท่าไหร่ไม่ใช่ตรงสเปคสักเท่าไหร่ นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องคบแค่นั้นเองคำแนะนำคือไม่มีอะไรมากไม่ชอบไม่ต้องคบแต่แค่บอกสถานการณ์ว่าก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาอ่อยๆมีคนเข้ามาคุยด้วย นะ ทีนี้มาดูกันต่อกับสถานะไม่ชัดเจน5ถ้วยมันยังไม่ใช่จังหวะของคุณไง ในเรื่องความรักที่มันจะยัง ชัดเจนอะไรไม่ได้สักเท่าไหร่นะคะ โอ้ยอ่ะสองใบนี้จ้ะ8ดาบกับ5ถ้วยอ่ะบอกเลย มันเป็นอย่างนี้คุณคิดดีกับเขาเขาคิดไม่ดีกับคุณ คุณคิดไม่ดีกับเขาเขาคิดดีกับคุณเนี่ยมันสลับกันอยู่อย่างเงี้ยมันเลยไม่มีจังหวะอะไรที่คุณกับเขาจะลงรอย กันได้อย่างชัดเจน คุณต้องตกอยู่ในภาวะที่โดนขังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไป ยังเรื่อยๆอ่ะนะคะ ยังต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนโดนขังอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ นะ คำแนะนำเหรอ ขังตัวเราได้แต่อย่าให้เขามาขังใจเรานะคะนะเก็ตเนาะ หาสิ่งดีๆหาสิ่งที่มีความสุขเพื่อทดแทนความรู้สึกที่มันเสียไปแล้วกันนะคะ จะไปบอกว่าให้คุณออกมามันออกไม่ได้หรอกทุกอย่างเป็นการตัดสินใจของคุณค่ะหมอมีหน้าที่แค่พยากรณ์เหตุการณ์ให้ฟังว่าจะเจออะไรทุกอย่างเป็นดวงทั่วไปแล้วนี่เป็นดวง general ค่ะไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งด้วยนะ ทีนี้มาดูกันต่อที่ คนมีคู่ Expert Miracle ชาวราศีมิถุนค่ะว้าวคุณจะมีโมเมนต์ดีๆที่ได้บอกรักกัน ชาว มิถุน นะคะคุณจะมีโมเมนต์ดีๆก่อนหน้านี้เคยขัดแย้งอะไรกันมาก่อนคุณจะมีโมเมนต์ดีๆที่บอกรักกันที่มีความสุขซึ่งกันและกันนะคะ Six of Cups ความสุขเหล่านั้นจะหวนกลับมาถ้าใครมีครอบครัวอยู่แล้วมีลูกมีเต้าเด็กๆจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ความสุขในครอบครัวกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง นะคะโอเค ประมาณนี้นะคะ ถ้ากรณีที่ใครมีเรื่องขัดแย้งกันเรื่องความรักอะเด็กหรือลูกจะเป็นตัวนำพาหรือชักนำทำให้ความสัมพันธ์นี้ กลับมามีความสุขได้ บ้าง มันแล้วแต่เลเวลดวงอันนี้บอกไว้ก่อนมันยังไม่สุดหรอกนะคะแล้วแต่เลเวลดวงใครดวงมันไป นะคะแต่นี่มันดวงทั่วไปนะเป็นดวง general นะโอเค ก็ประมาณนี้นะจ๊ะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะจ๊ะมีลิงก์ให้กดแล้วก็ หรือไม่ก็แอดไลน์มานะคะ @intellectualtarot_99 นะจ๊ะ โอเคทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ